Wow, it's so beautiful. Oh no! Help! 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 <gasps> Oh my gosh! โห ดูก้อนหินนี่สิ สวยมากเลยอ่ะ ขอเก็บกลับบ้านสักก้อนนะ โอ้ย ไม่ได้นะ ก้อนหินทุกก้อนบนเกาะเนี้ยมีคำสาป
คำสาปเหรอ
คำสาปเหรอ ใช่ มีนักท่องเที่ยวมากมายที่มาเที่ยวเกาะหินงาม แล้วชอบใจหินพวกนี้ และได้แอบขโมยหินติดมือกลับบ้านไปด้วย สุดท้ายทุกๆคนก็ต้องส่งหินเหล่านี้กลับมาทางไปรษณีย์ เพราะเมื่อขโมยหินไปแล้วชีวิตจะพบกับอาถรรพ์ มาดูตรงนี้สิ มีป้ายบอกอยู่ คำสาปเจ้าพ่อตะรุเตา ผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไป ผู้นั้นจะพบซึ่งความหายนะนานับประการ จะประสบอุบัติเหตุ จะกลับไม่ถึงบ้าน จะหลุดพ้นจากหน้าที่การงาน จะพบกับภัยพิบัติไม่สิ้นสุด จนถึงแก่ชีวิต
โอ้ยน่ากลัวจัง
โอ้ยน่ากลัวจัง ที่เกาะหินงามนี้ ทั้งเกาะมีแต่หิน มันแวววาว สวยงามมาก และเมื่อน้ำทะเลสาดมาโดน ก็จะยิ่งมันวาวขึ้นไปอีก เป็นเกาะขนาดเล็กตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะอาดัง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล และด้วยความสวยงามของก้อนหินที่นี่ เหล่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็มักจะแอบขโมยหินติดมือกลับบ้านไปด้วย แล้วคนที่เอาไปเกิดเหตุร้ายจริงๆหรือเปล่า เชื่อไหมที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจะได้รับพัสดุทุกเดือน จากนักท่องเที่ยวที่ส่งหินคืนกลับเกาะ เฉลี่ยแล้วปีละ 20 ก้อน ส่งจากทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ โดยมักจะมีจดหมายเล่าเรื่องร้ายที่พวกเขาประสบ และขอคืนก้อนหินเพื่อให้พ้นจากคำสาปมาด้วย แล้วอีกอย่างการเก็บหินออกจากอุทยานแห่งชาติก็ผิดกฎหมายด้วยนะ แล้วทีเนี้ยเธอยังจะเก็บอยู่ไหม ไม่เอาแล้วกลัว แต่หินที่นี่สวยจริงๆ